ผมไม่ได้กอดนะ เห็นไหมผมไม่ได้กอด ร้านแต่งรถที่มันไทเทนงไทเทเนียมอะไรอย่าไปพูดถึง ใส่ใจได้ไหมอ่ะ ใส่ใจได้ไหมอ่ะ มาร์คมูนอายไม่อยู่ แค่นี้ปะ
ฉันไม่รู้วันนี้จะร้อนแค่ไหน
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งฮะวันนี้เรามากันที่พระรามเก้าแน่นอนที่สุดวันนี้เป็นงานรวมพลชาวมอเตอร์ไซค์ Honda แน่นอนที่สุดกับงาน Honda Mega Fest นะฮะก็ต้องแบบว่าสไตล์ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเราจะไปดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่า Come on baby และแล้วก็ถึงเวลาที่ต้อง register
สายลมพัดใจ ให้สอกหา ที่พัดมาและพาฉัน
ตอนนี้เราได้บูธที่พักกันแล้วฮะ แน่นอนที่สุดวันนี้ Honda ก็ให้เสื้อมานี่ครับเมกาเฟโตเพราะฉะนั้นเราจะถืออย่างนี้ตลอดเวลาไม่ได้ เราขอฝากหน่อยได้ไหมครับ แต่ที่อยากจะบอกนะ บูธนี้มีอะไรดี ก็ของนี่ฮะดรไบค์ดรโยอยู่ไหนอะ ขาเจ็บ บอกเลยงูสิงสถิตตรงนี้แน่นอน โอ้ยร้อน เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราเดินไปหลังเวทีนะเผื่อไปเจอศิลปงศิลปิน ตอนนี้เราอยู่ในโซนของมังกี้นะ มังกี้ก็มีอย่างที่บอกแล้วว่าเป็นรถที่น่ารัก น่ารักจริงๆฮะอยากได้สักคันเหมือนกันแต่เดี๋ยวรอเก็บตังค์ซื้อกันอีก นิดนึงบอกเลยว่า Honda Monkey นี่เป็นอะไรที่น้องๆสาวๆชื่นชอบ ผู้ชายขี่ไปก็เท่ฮะพวกน้องๆก็จะอุ้ยน่ารักจังเลย คนขี่หรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ในโซนของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ซึ่งแน่นอนที่สุดในปีนี้เราก็ได้ทดสอบตั้งแต่แรกก็คือเรื่องของ Honda ยู ซี สาม นะก็ต้องบอกนิดนึงว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่สำหรับคนที่ใช้ในเมืองแน่นอนที่สุดอย่างที่บอกว่าเงียบขี่ได้ดีเลยทีเดียวนะ ตอบสนองสำหรับขาวัยรุ่นอยากเท่ก่อนใครนี่ฮะ ยู ซี สาม very good และแน่นอนที่สุดตอนนี้เราอยู่ในโซนของ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ บอกเลยว่าใครอยากเท่อยากเฟี้ยวก็นี่ฮะลุยได้ทุกที่ทั้งดำทั้งฝุ่น แต่ก็อยากจะบอกนะว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันติดตามมานะ เดี๋ยวเราไปขี่ยกล้อใน track เล่นกันดีกว่า ก็ตอนนี้เราอยู่ในโซนของมอเตอร์ไซค์ปรับแต่งแล้วก็ body ภายนอกนะ นี่มาจากอาราเล่แน่นอน ถ้าเราจำกันไม่ผิดนะ อย่างที่บอกแล้ว modify กันมากมายในรูปแบบการตกแต่ง แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือเรื่องของมอเตอร์ไซค์ส่งบะหมี่ในญี่ปุ่นนะ นี่คือชุดส่งของญี่ปุ่นจะเป็นรถอย่างเงี้ย ที่จะมีแกนกันสั่นเนี่ย มีการสั่นโยกๆเนี่ยเวลาบะหมี่อยู่ข้างในรถจะเอนยังไงก็ถ้ามันก็จะอยู่นิ่ง balance เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะ ฮะคนญี่ปุ่นด้วยเหรอครับ
อันนี้คนญี่ปุ่นครับ
โอ้โห บอกเลยว่าผมอยากได้ของเขามาก
なんかとても欲しいです。
ผมผมไปญี่ปุ่นแล้วผมชอบเนี่ยผมเห็นแล้วมัน
見つかってちょっととても気になります。そう。
はい。
ใส่บะหมี่อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
これラーメンだけが入れるんですか？
ラーメンだけ、ラーメン以外も入ります。
อ๋อ ใส่ราเมงใส่ข้าวผัด
ラーメン。
แอบถามได้ไหมว่าราคาเท่าไหร่
これ売ったらいくらぐらいですか？
今はもう新品が売ってなくて、中、中古でしか買えないんですよ。
อันนี้ตอนนี้ในปัจจุบันนะครับ ของที่เป็นของใหม่ไม่มีขายแล้ว จะมีแค่ของมือสองเท่านั้นที่มันมีจำหน่ายอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
はちまん、はちまん円からじゅうまん円ぐらい。
ประมาณแปดหมื่นถึงหนึ่งแสนเยนต่อชิ้นครับ ก็ประมาณสอง
สองหมื่นกว่า
สองใช่ครับ ประมาณแปดหมื่นถึงแสนหนึ่ง
ก็ประมาณเกือบเกือบสามหมื่น
เราละสองพันบาทสึกอะไร
さんまんバーツぐらい。
ประมาณนั้นได้
ทำไมถึงอยากได้ เนี่ยดูระบบนะ
ที่ทำให้งานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นย้อนกลับไปที่
นะ มันมีเงี้ย นี่
มาที่บูธแรกเลยนะฮะ
นี่ คือมันมีโช้ค มีสปริงตรงเนี้ย มันสามารถตกหลุมหนักๆได้ มันจะเป็นโช้คเนี่ยนะ เนี่ย แล้วก็มีอย่างเงี้ย เขาคิดคำนวณให้หมดเลยเนี่ย ข้างๆเอียงเห็นไหม
ดีเจด้วย
แล้วนี่ก็การโยก ตกหลุมก็
นึกว่าเดี๋ยวนี้นะเอาหมดทุกงาน
โอ้ยเอาเรื่อง
จะเอารถสวยๆมาโชว์ ขึ้นไปบูธดีเจนึกว่าเฮ้ย
อยากได้มาก
ก็
พี่ไบ
แคล้วคลาด
โอ้โห นี่พี่เอามังกี้ไปเปลี่ยนเสมือนเลยอ่ะ
นะฮะ
เป็นถังใหญ่ลุยทะเลทราย
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เป็นแบบปาริดาก้าถังใหญ่
อันนี้ใช้เครื่องอะไรพี่
เครื่องมังกี้เดิมแต่ว่าเปลี่ยนใหม่เป็นสี่วาล์วเปลี่ยนแท้งทำแท้งใหม่
อ่า
สวย
แท้ง ซี เอ็น ซี
นะฮะมา
อ๋อซี เอ็น ซี
อ้าวสี่สี่วาล์ว
แบบญี่ปุ่นก็มีนี่เป็น
อันนี้มิกกี้เมาส์
ภาษาญี่ปุ่นตรงนี้อ่านว่าไงนะฮะ
อ่ามิกกี้เมาส์
แล้วก็ของแต่งเล็กน้อย
คันเกียร์ ชุดพลาสติกของ X X
อ่า
เอ็กซ์ อาร์ ห้าสิบถังน้ำมันของ เอ็กซ์ อาร์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าของบราซิล
อันนี้อ่ะอันนี้อะไรอันนี้อะไร
เรามาเจาะข้างล่างใส่ปั๊มใหม่
พี่ถังแพงไหม
แพงมาก
<laughs> พี่จะทักเพราะว่าถังมันแพง ผมจำได้
ได้ ได้
บอกได้ไหม
นะตอนคือน่าจะสะท้อนแสงและตรงนี้นี่มีไฟมีระบบ
หมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาท
พี่เอาดีๆหมื่นเท่าไหร่
มีระบบ ขอ test หน่อยได้ไหมฮะ
หมื่นกว่าบาทครับหมื่นกว่าบาท
หมื่นเก้าพันแปดร้อยบาท พี่ไบจัดสุดทุกอย่าง แล้วนี่
เค ซี ให้มันตรงรุ่น
คือยังไงฮะ
ไฟรุ่นตรงรุ่นตรงสมัยหน่อยเป็นโบราณ
โอ้ยต้องมีมิเตอร์ด้วย
แล้วก็
ใครอยากดูอะไรเดี๋ยวเราพามาดูอีกทีวันนี้
การสะบัดสกอต
ไม่ไม่ใส่มิเตอร์เหรอ
เรามาทักทายก่อนแล้วตรงนี้
ไม่ใส่มันก็มีของใหม่ของมันเดิมใช้ของเดิม
นี่สวัสดีครับผม
อ๋อใช้ของเดิมไป
ใช้ของเดิมเป็นหลัก
สวัสดีครับตรงนี้นี่เรียกว่า
โอ้โห
แต่ซ่อเทือกพระแถบล้อ
ใครที่เป็น
ก็แถบ
ซี่ลวด
นี่แสดงว่าไม่ได้ใช้
ปั๊ม
Honda แท้
แบมโบ้
นี่
คลัตช์ทำใหม่
ครับโอ๊คคลับครับผม
คลัตช์อะไรพี่
เปลี่ยนใหม่ไปแล้วไม่ใช่แบบนั้นเห็นเปล่าคนละฝากันฝาแยก
วันนี้มีอะไรบ้าง
อ๋อ ฝาแยกด้วย
อ่า
ว้าว
ฝาแยกฝาแยก
คันนี้หมดไปสักกี่กี่หมื่นพี่ <laughs> พอพอพี่บอกเราหมื่นปุ๊บผม
<laughs>
พี่เซ็นเช็คได้ไหมเซ็นเช็ครอได้ไหม
รุ่นใหม่ด้วย
ก็พอได้ครับพอได้
และนี่วันนี้เป็นความประทับใจของผมเลยผม
ค่าแต่งอย่างเดียว
ถ้าแต่งอย่างเดียวก็สองแสนครับ
เพิ่งรู้ว่าตอนนี้สมูทำเบ็ดตกปลามา
สองแสน ในหัวนี่มันกิ้งเลยสองแสนเนี่ยขอบคุณมากครับพี่ไบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แล้วก็เป็นในโซนของโตฟูยะนะฮะที่มาร่วมจอยกับงาน Honda Mega Feto นะก็นี่ฮะจะเป็น Honda ตัวหายากก็คือ Honda InSync โคตรชอบเลยแล้วก็อีกคนนึงก็เป็นหกหกศูนย์เนี่ย Honda นี่ตัวนี้ก็น่ารัก เมื่อไหร่เมืองไทยจะนำเข้ารถเล็กนี้ได้แบบราคาพิเศษบ้างเนาะและแน่นอนที่สุดฮะในบรรยากาศอย่างนี้ก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ต่างๆมารวมถึงโยโกฮาม่าไทยแลนด์นะก็ที่เราไปทดสอบกันมาอย่างที่เห็นในคลิปนะเอามันเลยทีเดียวบอกเลยว่าของเขาดีจริงๆฮะกับโยโกฮาม่ามี อุปกรณ์มาขายกันเต็มลืมตั้มซัมเบ้ไปหมดเลย อุ้ยมีมนุษย์ต่างดาวด้วยเราเข้ามาอยู่ในบูธของ เอ็ม เอฟ แซด ใช่ไหม
ใช่
เป็น แค่นี้แหละไปไปไปแล้วไปเลย
ใช่ไม่ใช่โอ้โห
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทางล้อ เอ็ม เอฟ แซด ที่ทำให้พารามอเตอร์ผมมีดิสเบรกสวยๆนะใช่ไหม
ใช้ใช้ใช้ดีไหมเนี่ยพี่
เบรกทีเครื่องแม่งแทบจะนำหน้าไปเลยอ่ะเบรกดีเบรกดีแล้วก็เราอย่าไปพูดถึงไอ้พวกร้านแต่งรถที่มันไทเทนงไทเทเนียมอะไรอย่าไปพูดถึง ก็อยากบอกว่าตอนนี้เราอยู่กับอิสระยาแน่นอนที่สุด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อิสระยาวันนี้เอาอะไรมามั่ง
งานไทเทเนียมมา
งานไทเทเนียม
ใช่งานไทเทเนียมมาเอาเอาล้อเขาก่อนเอาล้อก่อนเสร็จยัง
ล้อ
ล้อปั๊มเสร็จยัง
เสร็จหมดแล้ว
เอาเสร็จมาแล้ว
เหลือเหลือล้อไงเราเราไม่กล้ารบกวน
เหลือ
เอฟ แซด แล้ว
แล้วไงต่อ
ล้อเขาสวยล้อเขาแพงเราก็จริงอะอยากเอาไปใส่พารามอเตอร์เพราะว่าจริงๆแล้ว
ป่ายเลย
ตอนนี้ผมใช้เครื่อง Honda สองสูบซึ่งมันตรงรุ่นไง
เห็นแล้ว
ใช่เครื่องหกเก้าศูนย์เพราะฉะนั้นถ้าได้ล้อ เอ็ม เอฟ แซด ดีๆน้ำหนักเนี่ยดูน้ำหนักว้ายอะไรเนี่ย
อ่า
ราคาคบหาได้ไหม
ผมหาได้
แพงไหม
อันนี้ล้อมังกี้ราคาอยู่ที่สามหมื่นสองพัน
เท่าไหร่นะ
สามหมื่นสองพันห้าร้อย
ล้อมังกี้สามหมื่นสองพันห้าร้อยนะฮะขอบคุณมากครับ กูขอบคุณละไม่รู้อะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่กูต้องไปซื้อมังกี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
งั้นปล่อยไปเถอะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเดี๋ยววันหน้าเราจะไปขอคุยกับ เอ็ม เอฟ แซด แบบชัดเจนโดยที่ไม่ต้องไปคุยกับอิสระยานะ คุยกับมันไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างไปไปไปเถอะขอบคุณมากครับช็อปนี้เขาดังอยู่แล้วอย่าไปถ่ายเยอะโดยเฉพาะคนที่ชื่อโดโดเขาแต่งกันสุดขนาดไหนดูดิโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งยังไงเนี่ยวันนี้เอาอะไรมามั่ง
วันนี้เอาผลิตภัณฑ์ทางร้านครับก็จะเป็นพวกเครื่องพิมพ์
อ่า
สเปรย์เคลือบเงาแล้วก็ชิวหน้าที่มีโลโก้ร้านแบบตัวขายดี
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันหน้าเราไปคุยกันที่ร้านตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ได้เลย
เจ้าของอู่มาเลเซียแต่มาถ่ายพิตตี้
เป็นความชอบส่วนตัวครับผม
ชิบหายแล้วกูโดนด่าเลยด้วย <laughs> เป็นไงมั่งที่มาเลตอนนี้
มาเลยช่วงนี้บูมครับพี่น้าแมน
บูมรถเอ่อของแต่ง
เมื่อก่อนตอนที่น้าแมนไปก็คือ X-Max แบบบูมๆ
อ่า
ตอนนี้ถึงคิว Honda แล้วครับ
บูมเลยใช่ไหม
ใช่ผมเลยต้องมางานเมกาโตะเฟสเนี่ยวันเนี้ย
โอ้โหเป็นไงล่ะวันหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวมาเลเนี่ยนี่ร้านบอกเลยว่าที่สุดของที่สุด
ใช่ เจ็ดปีเลยนะที่ไม่ได้เจอกันที่ร้านเออเจ็ดปี
ใช่เจ็ดปีใช่ เดี๋ยวเราต้องบินไปมาเลเซียกันหน่อยดีกว่า
ได้ครับผมเดี๋ยวผมพาไป touring Honda
ขอขี่สักคันนะ
ได้มีเลือกได้เลย
ขอบคุณมากเจอกันอยากเอาลงสนามมากเลยคัน
ครับ
เห็นแล้วคันมากแต่เราไม่ขี่คันคันเล็กนะเราขี่นวดเลยหกร้อยขี่นวดอ่ะพันหนึ่งอ่ะไม่ขี่หรอกรถเล็ก ขอบคุณครับก็อย่างที่บอกเรา Fireblade มันน่าขับตอนที่มันเทโค้งเนี่ยมันมันง่ายมากเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่โคตรสนุกเลยอยากจะบอกว่าเร็วๆนี้มีโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ติดตามกันด้วยนะจ๊ะตอนนี้อยากจะบอกว่าอันนี้ของอะไรเนี่ย
เจียโน่ครับ
จิโอโน ผมไม่ได้กอดนะเห็นไหมผมไม่ได้กอดผมไม่ได้กอด
ลวนลามเนี่ยผิดถี่แล้ว
แล้วผิดผีแล้วพี่ต้องทำไงอะแบบว่าโอ้ยปวดหลัง <laughs> ตัวยิ่งเปียกๆอยู่ก็อย่างนั้นเดี๋ยววันหน้าเราจะไปที่ เค วาย บี
ได้ครับได้ครับครับ
ก็เผื่อจะเอา Giorno หรือว่าเอามี Forza เจ็ดห้าศูนย์ยัง
ยังครับตัวเจ็ดร้อยห้าสิบซีซียังไม่ได้ทำครับตอนนี้
เจ็ดร้อยห้าสิบซีซียังไม่ทำ
ใช่ใช่ใช่เราทำสูงสุดแค่สามร้อยห้าสิบตอนนี้
ตอน อ๋อแล้วสี่ร้อยด้วยใช่ไหม
อ่า
<laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันหน้าเราพาไปดูวันนี้ไปละขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะคิดถึงเหมือนเดิม แฟนคลับจะคิดว่ากูเป็นคนยังไงวะเนี่ย
สายลมพัดใจ ให้สอหา ที่พัดมาและพาฉันไป ไกลไกลไม่กลัว จะอยู่ไหน ก็หัวใจจะไปให้
หมวกกันน็อกราคาเท่าไหร่ครับ
หมวกกันน็อกในงานเรามีราคาพิเศษนะครับมีแบบว่าตั้งแต่ตั้งแต่ราคาพันกว่าบาท
ครับ เอาเริ่มต้น
เริ่มต้นพันหกร้อยห้าสิบครับ
ได้มาตรฐานไหม
ได้มาตรฐานเลยครับ
แนะ
นี่ครับนี่ครับอ่ะเปิดหน้าอย่างเงี้ย
เท่าไหร่ฮะ
มาตรฐาน อันนี้พันหกร้อยห้าสิบในงานครับ
พันหกร้อยห้าสิบผมอยากจะบอกนะเดี๋ยวนี้หมวกกันน็อกอะราคาพันกว่าบาทเนี่ยมันใส่แล้วมันปลอดภัยเพราะว่ามีมอกมีทุกอย่างมีมาตรฐานอุตสาหกรรมมีมาตรฐานการตรวจสอบทุกอย่างไม่ต้องซื้อใส่หมวกกันน็อกเพื่อหลบตำรวจใส่แล้วกรุณารัดคางด้วยนะฮะผมเห็นหลายคนใส่เพื่อหลบตำรวจตรงๆเดี๋ยวนี้ใครไม่ใส่หมวกกันน็อกเฉยและที่สำคัญใครไม่ใส่หมวกกันน็อกจับปรับสแกนณตรงนั้นเลย เป้ใบเดียวคุ้ม อันนี้เขาขายจริงใช่ไหมเนี่ย ผมบอกเลยตั้งแต่ผมมาขี่ Forza เจ็ดห้าศูนย์เนี่ยชีวิตโคตรดีเลยดีตรงไหนวะเราใส่ปี๊บเนี่ยเช็ดแชทได้หมดเลยเพราะงั้นก็คือเป็นอะไรที่แบบเราใส่แล้วชีวิตเราสบายขึ้นหลังไม่ปวดอย่างที่บอกแหละฮะ หมวกกันน็อกได้ทั้งใบเลยเห็นไหม นี่ แต่ชอบไอ้นี้ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะรอเก็บตังค์แป๊บนึงเดี๋ยวซื้อใหม่เดี๋ยวซื้อนี่เพิ่ม
ยะหน่อยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพิธีกรจังไรทั้งสองคนด้วยครับ
เดี๋ยวว่าตอนนี้คอจังไรน้าแมนก็ได้ข่าวว่าแว่นตาน้าแมนนี่จังไรด้วยเก็บภาพหมดทุกอย่างเลย
นี่ไงเก็บอยู่ จังหวะคือถ้าเป็นญี่ปุ่นก็อีไต้อะอาริกาโตโกเซมัส
ผมบอกเลยว่าอย่าเผลอพูดความลับให้น้าแมนฟัง เพราะแว่นตาน้าแมนบ่งบอกทุกอย่างอัดไว้หมดนะฮะผมโดนไปแล้วนะฮะในงานที่แล้ว
ก็ต้องบอกเลยนะเอ้ยแต่ถือว่าเป็นงานที่ perfect มากเลย มีโตคุยามาร่วมกับงาน Honda Mega Feto ให้อาริกาโตโคเซมัส
เป็นลายลิขสิทธิ์แท้จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อ่าไม่ได้เอาสติกเกอร์มาแปะเองเพราะฉะนั้นนี่สายมอเตอร์ไซค์นะครับ
เฮ้ยเอาตรงๆนะ มันก็น่ารักนะ น่ารักเลยแหละ
ผู้เชี่ยวชาญไป
แต่งอย่างนี้น่ารักเลย
แล้วก็ใครที่
สกูปปี้
ถามข้อมูลก็
เป็นไงสกูปปี้อวกาศเลยอ่ะ โอ้โหโคตรสุด แล้วก็ในงานนะยังมีบูธของ เอช ทู ซี นะ ก็เรียกว่าอุปกรณ์แต่งไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกเสื้อผ้า แฟชั่นต่างๆ เสื้อคลุมเสื้ออะไรต่างๆ และของแต่งจาก เอช ทู ซี นะ บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมาก เราต้องมาดูกัน โอ้โห แต่ละอย่างเยอะแยะมากมาย ตอนนี้เรามาเจอแจ็คช็อปอย่างเป็นทางการ
ครับ
แน่นอนที่สุดวันนี้เห็นเอา ยู ซี สาม ไปแต่งมาแล้ว
ใช่พี่ก็อยากจะนำเสนอแบบอะไรใหม่ๆบ้างไหนๆก็รถไฟฟ้าเปิดตัวที่แรกวันนี้เราก็เลยอยากทำเป็นโปรเจกต์พิเศษเรา collab กับทาง เอช ทู ซี เอช ทู ซี ก็คือของแต่งของทาง Honda
อ่าแน่นอนที่สุดอย่างที่บอกว่าไม่รู้ทำไมแจ็คช็อปต้องเป็นสีม่วง
มันอยู่ในสายเลือดมั้งไม่ผมว่าช่วงนี้มันมาพี่
นะคะก็คือ
มันมันมันเป็นความชอบส่วนตัวด้วยกับสีม่วง
ใส่ detail งานเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้เป็นรอยที่ตั้งใจ
อ่าฮะ
อยากให้เห็นว่าเหมือนเราไปออกรบมาพี่
อ๋อเป็น
feel อะ
มันเป็น paint
อ่าเป็น airbrush ทั้งคันเลยพี่
airbrush ทั้งคัน
ใช่เป็นสีทั้งคันไม่ได้ใช้สติ๊กเกอร์เลย
อ่าฮะต่อ Alcantara
สร้างใหม่หมดตัวนี้สร้างเป็นกระดองเดิมๆมันจะเป็นเบาะยาว
ยกสร้างใหม่หมดเลยเหรอ
ตัวนี้สร้างใหม่หมดตัวนี้ครอบใส่หมดเลยพี่
เป็นคาร์บอนหมด
อ่าของเดิมไปหุ้มคาร์บอนแต่ว่าตัวนี้สร้างใหม่แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตรงบังโคลนเป็นจอเห็นป่ะพี่
อ๋อนี่
แล้วก็ชิวหน้า
แล้วก็ชิวหน้า
คืออารมณ์มันแบบอยากให้เป็นหุ่นยนต์นั่นแหละพี่แต่เราก็ลอง make ขึ้นมาว่าเราจะทำเป็นตัวละครอะไรได้บ้างแต่ด้วยสีสันด้วยลายอะไรเงี้ยเราตั้งใจให้มันออกมาเป็นแบบแนวแบบอวกาศหน่อยเพราะว่ารถไฟฟ้าเนาะไฟฟ้ามันก็จะอยู่กับแนวล้ำๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะสื่อออกมาให้เป็นรถแนวอวกาศหน่อย
ๆคอนเซ็ปต์ก็เลยมาชื่อว่า
ตัวนี้ก็เป็นม่วง Infinity
Infinity
ใช่ครับก็คืออยาก
ม่วงธานอส
มันม่วงธานอสก็คือภาษาไทยพี่แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเผื่ออยากไฮโซนิดนึงก็ Infinity แต่ถ้าภาษาไทยบ้านเราก็ม่วงธานอสแค่ดีดนิ้ว
ทุกอย่างเปลี่ยน
เดี๋ยวก็คือที่แปลงร่างด้วย
อ่ะ
แปลงร่างได้
จริงเหรอโอ้โหสุดยอดเดี๋ยววันหน้าเราไปหาโดที่แจ็คช็อปกัน
ได้แถมด้วยดิสคู่อะพี่ดิสคู่นะ
ดิสคู่ด้วย โอ้โหจะอะไรขนาดนั้น อย่าไปถ่ายเยอะเดี๋ยววันหน้าเราไม่มีอะไรถ่ายที่แจ็คช็อป
ได้ต้องฝากน้าแมนด้วยฝากด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับโด ครับตอนนี้เราอยู่ในบูธของมูนายมาร์คมูนายไม่อยู่แค่นี้ปะ มาร์คมูนาย
ครับผม
ทำไมคุณมาทำอะไรคุยกับทางนู้นไม่ต้องมองหน้าผม
อ๋อไม่ต้องผมมีโปรเจกต์ครับทำรถเปิดตัวของ Honda
อ่า
แล้วก็
ไม่เสร็จ
เสร็จซี่โถ
ไม่ทัน
เสร็จทั้งวัน
โอ้โห
จอดอยู่คันเหลืองอลามอยู่ที่บูธ
ไม่เห็นอยู่บนพรมเลย
ไม้มาอยู่ จี บี อยู่ตรงนู้นนะใช
อ๋อ่ รถ จี บี
ใช่ จี บี สามห้าศูนย์
จีบีสามร้อยห้าสิบซีคลาสสิก
ถูกต้องใช่ครับ ถูกต้องครับผม
ซึ่งต้องบอกตรงๆนะถ้าในมุมมองมาร์คคิดว่ายังไง
ผมอะตอนที่เห็นอะผมว่ามันก็ ยังคลาสสิกคลาสสิกนะ แต่ว่ามันยังมีความแบบยังไม่แรงยังไม่แรงมากอ่า
ใหม่ๆอยู่ ยังดู อ๋อยังดูไม่แรง
มันยังแบบกลิ่นกลิ่นมันยังไม่แบบคลาสสิกแต่คือผมชอบเครื่องนะผมว่ารูปทรงเครื่องมันคลาสสิกดี
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าข้างในข้อเหวี่ยงมันงอหน่อยนะทำให้ขึ้นมันชักขึ้นลงลงตรงๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องบอกนิดนึงว่าไปถ่ายมาแล้วโอ้แค่เสียงแล้วก็เราต้องยอมรับในความคลาสสิกเขาก็คือบางคนหน้าหลังเป็นเหล็ก
อ่า ใช่ใช่พี่ นะ อ่าใช่
ชอบตรงไอ้ที่เหล็กถักมันอะ
อ่าใช่ใช่เขาจะมี
พูดพูดไปว่ามันใส่แค่กระเป๋าก็จบเลยนะ
ใช่ใส่ก็รถมาที่ใส่แต่แต่งแบบ cruiser ที่แบบขี่แบบได้เลยอ่ะ
แต่ของมาร์คใส่อะไร
ของผมคือเปลี่ยนให้มันคลาสสิกกว่าเดิมอีก
มันยังเก่าไม่พออีกเหรอ
มันยังเก่าไม่พอผมอ่ามันยังเก่าไม่พอผม
อ่า
ผมก็เปลี่ยนเป็นพวกล้อซี่ลวดใส่พวก detail กระยุกกระยิกที่มันทำให้รถมันดูแบบมีกิมมิคมากขึ้นดูคลาสสิกขึ้นอ่าโดยรวมรวมรวม
อ่าฮะ อย่างที่บอกแหละว่าตัวนี้แต่งยากไหมเอาตรงๆ
ผมว่าไม่ยากนะมันขึ้นอยู่กับรสนิยมเลยนะเพราะว่าผมว่าไปแต่งเขาเยอะอ่ะก็เท่านั้นอ่ะเพราะตัวตัวรถเขาเองอ่ะผมว่าใส่นิดๆหน่อยเนี่ยสวยละ
อืม อ่าฮะ
อ่าเป็นมันมันบอกน้อยแต่มากอ่ะอ่ารถ
น้อยแต่มาก
น้อยแต่มากน้อยแต่มากแต่ต้องจับให้ถูกว่าตัวไหนเปลี่ยนแล้วลุคมันจะเปลี่ยนไป
อืม อือฮึ
แต่อย่างรถผมเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นล้อซี่ลวดบางโคนสั้นรถมันก็จะเป็นอีก feel ละเบาะเบอร์อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครอยากเห็นตัวจริงอยากเป็นเจ้าของรถคันที่ผม
อ่าฮะ
custom มางานครบรอบสิบปีมูนอายครับผมแจกคันนี้เลย
เฮ้ย
สามร้อยบาทบัตรสามร้อยบาทลุ้นรับไปเลย
เฮ้ยนี่มันอยู่ในงาน Honda ไม่เป็นไรฮะ
<laughs>
Honda เราขอขายหน่อย
ไอ้ Honda ก็ไปไงผม Honda ก็ไปเอ
เอาจริงป่ะเพราะฉะนั้นงานมูนายเมื่อวันที่
อ สิบสี่มีนานี้ครับสามร้อยบาทได้อะไรบ้าง คุณได้ไปฟังวงผมเอาวงมาจากญี่ปุ่นครับเป็น rock and roll ญี่ปุ่น
อ่าฮะ
อ่าจอห์นนี่พาโนราแล้วก็ปิดด้วย Modern Dog
อ่า
ใช่แล้วก็เปิดตัวทีมแข่งด้วยนะ
เฮ้ยจริงป่ะ
แชมป์ด้วยก็ก็แชมป์ สามสี่ ปีที่ผ่านมาครับเอามารวมหมดเลย
อ่าฮะ
นักแข่งกับรถ
คำว่าเป็นมูนายของมาร์คมันมีความขลังของมูนายอยู่แล้วล่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนไม่ว่าจะเป็นที่เราไปสิงคโปร์ one day trip ผมบินไปดูที่สิงคโปร์วันเดียว
อ่า ใช่ วันเดียว
เออ
โคตรมัน
เออ
และเด่นสุดในงานนะคือ drop เลยคือในงานเขากำลังวุ่นวายเลยนี่คว้ารถออกไปขี่
ไม่สนใจด้วย
หยุด ทุกคนต้องหยุดมองครับ วนอยู่ในงาน <laughs> ใครวะเนี่ย
แล้ว แล้วก็ถามว่ามึงคือใคร แล้วสักพักเขาจำได้เฮ้ยไทยเรสซิ่ง
เออใช่
อยู่มาได้ไงวะอันนี้ผมพูดจริงๆ
เออ เขามีแฟนคลับนะ
ที่สิงคโปร์ไม่น่าเชื่อผมมีแฟนคลับสิงคโปร์นะครับ
อ่า เออมีแฟนคลับนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
เดินมาตุ้มมุ่มที่บูธเต็มไปหมดเลยนะฮะ
เออไปไปที่อื่นต่อไปไปที่อื่น
<laughs> ไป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 
เดี๋ยวเราส่งท้ายกันนะโซนนี้โมโต
อยากรู้เขาใส่อะไรข้างใน
เดี๋ยวขบวน
ข้างในไม่มีอะไร
กลับมาเจอกับพวกเรา
ใส่หนูลงไป
นะคะเดี๋ยว
ใส่ใจได้ไหมอ่ะ ใส่ใจได้ไหมอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
ความสุขเล็กน้อยๆของคนแก่นะสายัน
ครับผม
นี่คือทีมไหนเนี่ย
อันนี้คือทีมผู้จัดงานอีเวนต์สกูตเตอร์ที่มาเล
อ่ะฮะ
ครับผมเขาจัดมา สาม ปีแล้วครับ
อ่า
แล้วปีนี้เป็นปีที่ สี่ ปีที่ สี่ เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็น International เลย
อ่า
เลยมาเชิญแต่ละแบรนด์ดัง ๆ ของไทยเนี่ยให้ไปในงานนี้
แต่เมื่อกี้ดีใจเจอมาจำกันได้อยู่
โอ้ยจำได้อยู่แล้วใช่ไหมก็วัน
Ya.
Ajak sikit Terengganu.
Alright. Okay, guys, jangan lupa lapan dan sembilan Mei dua ribu dua puluh enam kita berkumpul di Litar Permotoran Gong Badak. Okay, sempena event International Scooterian Mega Gathering empat titik kosong. Luncur.
อ่าช่วยแปลด้วย
ก็บอกเขาบอกว่าอาอยากชวนเชิญนะครับผมสกูตเตอร์สกูตเตอร์ไรเดอร์จากไทยเนี่ยไปงานนี้นะครับเพราะว่าปีที่แล้วก็มีคนไปจากไทยเหมือนกัน แต่ปีนี้อยากมาแบบมาชวนเชิญแบบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับผมก็ฝาก channel ของน้าแมนไทยเรสซิ่งด้วยนะครับผม
ครับผม
ประชาสัมพันธ์ให้หน่อย
ขอบคุณมากครับ
งานเดี๋ยวผมส่งโปสเตอร์ให้
ก็ thank you very much นี่ฮะ ของที่ระทึก
Uh, can you invite uh, greeting invitation
อ่าฮะ
uh, to my event?
Yeah.
Right?
โอเค Maybe I hope I go to the Malaysia. ไปมาเลปะ
ครับ สวัสดีครับ สนุกไหมครับ Community นะครับ ไลฟ์สไตล์ที่เอา automotive
เรียนเชิญครับคุณแมนนะครับจากไทยเรสซิ่งครับ และเพื่อนของผมเองครับวีแบนดีเจริญยศและคนที่บูลลี่เก่งที่สุดในโลกครับ คุณกรณ์บูลลี่ไป สวัสดีครับนี่อินฟูตัวจริงของผมเลยนะครับ แต่ละคนนะครับบอกเลยว่าเขาเกิดมาหายใจเป็นรถจักรยานยนต์ Honda
และนี่คือบรรยากาศโดยรวมของงาน Honda Mega Festo นะฮะ บอกเลยว่าบรรยากาศนี่สนุกมากมาย ยิ่งจัดยิ่งสนุกครับ บอกเลยว่าคอนเสิร์ตก็ไม่แพ้กัน ยังไงสุดยอดจริงๆ กับงาน Honda Mega Festo โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ที่สำคัญบอกเลยว่าจัดสนุกขึ้นทุกปี อย่างนี้ติดตามกันให้ได้ห้ามพลาด และขอบคุณเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งที่ติดตามกันด้วยนะครับผม